สวัสดีครับ มาละโหมดจัดอันดับนะ สุ่มแผนที่เรานี้ อ่า หลังจากที่เล่นไอ้โหมดผีไปไม่ค่อยมีคนดูครับ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ นี่นะเปลี่ยนทรงผมใหม่นะ ทรงผมสวยมากนะครับ ผมสวยมาก ไอ้หุ่นกระบอกเนี่ยผมไม่เล่นแล้วกันนะ ดูตรงๆไม่เอา <laughs> เดี๋ยวผมขอรอห้องก่อนอ้าว กำลังจะพอดเลย กำลังจะพอดกำลังรอห้อง <laughs> เข้ากูเลย ดีดีดี ได้ถึงเวลาเว้ย ถึงเวลาแล้ว อย่าเอาให้กูดิ เอาให้ไอ้นี่แล้วกัน ดง ดง ดงอะไรไม่รู้ ดงโมโมทาโร่หรือเปล่า <laughs> ไอ้ที่อ่ะเหี้ย ไอ้เหี้ย นี่ ร้อยสิบ ร้อยสิบ ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ มีอยู่ เฮ้ย เลไลเนอร์ <laughs> เฮ้ย เลไลเนอร์ว่ะ มันพูดว่าอะไรนะตอนเปิดเรื่องนะ การอะไรว่าการเดินทาง ภายหน้าหรือเปล่าวะ เป็นอดีตหรือเป็นอนาคตอะไรสักอย่างลืมแล้ว ไอ้ตรงนั้นก็มีว่ะ <laughs> เอ้า มึงไม่โดดร่มวะ โดดดิ เออ โอ้โห แม่ง เหิน เหินแต่เวน บาลาซีเรีย หรือเปล่า บาซีเรียไหม อ่านอย่างนี้ไหม บาซีเรีย บาซีเรีย เตรียมตัว ประตูกำลังใกล้เข้ามา <coughs> มึงลง มึงลงถูกที่ไหมเนี่ย แม่งเป็นดงเลยตรงนี้ ดงโมโมทาโร่ไอเวน เยอะมากไอ้เหี้ย มึงลง มึงลงอะไร ลงมาเยอะเกินเพื่อน มันก็ลงถูกที่เกิน เยอะไป เยอะไป ไม่ไหว เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ย อย่าเพิ่ง นี่ เข้ามาหากู ที่ไปแล้ว นี่ ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้กระป๋อง ยิงอะไร ยิงอะไร อ๋อ ยิงดิ ยิงมันดิ สวย ตาย ตายสิวะ สวย เฮ้ยไอ้ปืนนี่ดีว่ะ ไอ้ปืนนี่ดีเลยนะครับ ถือว่าสีชอบใจอยู่ สีชอบเธอมาก สี ชอบเธอมาก กระสุนปืนกูล่ะ เฮ้ย มีกระสุนปืนเลย มันมีอะไรอีกไหมเนี่ย ต้องมาเก็บของก่อนอะ กระสุนปืนน้อยมาก ได้ได้ได้ โอ้ย เฮ้ย อะไรยิงกู ใครยิงกู มีไหม ทำไมมันแตกล่ะ เฮ้ย ยังไง โห เป้าไม่โคตรเล็กเลย อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เห็นแล้ว เออ มันหลบ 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 มันจะชุบเพื่อนนี่หว่า เอ้ย อยู่ไหนวะ มันหลบอยู่แอร์ มันหลบอยู่แอร์โฮสเตสอะ <laughs> เข้าไปเพื่อนเข้าไป รอมันออกมา
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
สวย ยิงมันดิ ยิงมัน
ขอไอโฟนหน่อย
เอาอย่างนี้เลย สองชั้นเลยเหรอวะเนี่ย เอามันฆ่าเหรอ โอเค เฮ้ย ไอ้ปืนนี่มัน ไอ้ปืนนี่ดีว่ะ เดี๋ยวเอาปืนอะไรดี เอาปืนนี่แหละ โอเค โอเค อันไหนดี เราจะใช้อันนั้น อันไหนไม่ดีก็เอาไว้ก่อน ไปตามเพื่อนไปแล้วกัน เฮ้ยดาบเท่ว่ะ โอ้เฮ้ยคนจะเล่น <laughs> คนจะเล่น ไอ้เหี้ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เพื่อนช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เพื่อน ช่วยกู โอ้โหแม่งเอ้ยมันจะพันเล่น ช่วยกูเร็ว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะเพื่อน โอ้ยเหี้ย มัวแต่ มัวแต่ชมว่าดาบสวย
ไปที่คลังแสง
โอเค มัวแต่ชมว่าดาบสวยแม่งเรียบร้อยเลยกู นี่คือวิถีของคนประมาทนะครับ เธอห้ามประมาท เหมือนเธอจะขี้แตกเหมือนเมื่อกี้นี้ เอาเป็นอันนี้มันแพงที่สุด
สร้างเป้าหมายในระยะ
ดาวเทียม ไซอาเฮ้ยอยู่หลังกู มากันตอนนี้มันกำลังขี่รถ แบบนี้นี่เอง ไปเลย ไม่รู้มันขี่รถไหมมันเคลื่อนไหวเร็วมาก ได้ไง เร็วว่ะ เหี้ยแล้ว
ไปตรงนั้น
นายเห็นไหมเพื่อน ที่ตรงนี้ก็มี ขี่รถด้วย ตอนนี้เห็นสองตัวแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกันหรือเปล่า เอ้ยอย่าเพิ่งตายนะ สวยครับเพื่อนรัก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอามาในเขต ยังมีอีกตัวหนึ่งไหม หรือว่าไอ้ตัวนี้มันเก็บไปหมดแล้ววะ
ไปตรงนั้น
มึงฆ่าหมดแล้วใช่ไหม เฮ้ย ยิงอะไร ช่างเถอะฟาร์มของดีกว่า เอาปืนใหม่สักอันไหม เอาปืนนี้สักอันแล้วกัน เปลี่ยนปืนก่อน ไอ้ตรงนี้ยังไม่มีคนมานะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
แม่นแล้ว บ่เห็นผู้ใดเลย บ่เห็นก็ต้องหาต่อไปล่ะเพื่อนเอ้ย ไม่ไม่พวกมึงจะไปไหนอ่ะ หมอกมันบีบเข้ามานะ มึงต้องไปทางนู้นไม่ใช่เหรอวะ โดรนเหรอ ใช้โดรนยังไงอ่ะ เอ้ย ใช้โดรนยังไงวะ อ๋อ เอา ไม่ใช่นี่ อ๋อ ก็ไม่มีโดรนนี่หว่า อะไรวะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
มันไปไหนวะ มึงไปทำอะไรกันอ่ะ โอ้ เอามันตามมาดิ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
คำว่าตามมาเขาไม่ได้ใส่มาให้เอ้ย
ไปตรงนั้น ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ไอ้นี่ยังสลาดกว่าเยอะเลย มันพาไปถูกที่ไง ไอ้สองตัวข้างล่างไปทำอะไรวะหมอกมันจะบีบมึงตายแล้วนั่นน่ะ
ของอยู่นี่ ของหน่อย
ไปสำรวจของ มันต้องอยู่โซนกลางๆดิ มันคงไม่อยู่ขอบกันหรอก ไอ้ว่าคนน่ะ มีอะไรไหม อันนี้อะไร ป้อมปืน แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ ว่าทำไมกูใช้ไม่ได้สักอันเลยวะ อ๋อนี่ไง นี่ป้อมปืนไฮเดอร์ ไฮโตลิง พร้อมรบเสมอ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย หลายตัวด้วย ยิงดิ ไอเวนเอ้ย อุ้ย เดือดมาก สวย ตั้งหลักก่อนแล้วเข้า ใจเย็นใจเย็น
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
มันจะมีอีกตัวหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน ใช้บาเรียไม่ได้เลยวะ เดี๋ยวบอกแล้วว่าโดนปืนกูยิงตายอ่ะ ถือว่าดี เฮ้ย มีคนเห็นเว้ย อะไรวะ มีคนเห็นนะเพื่อน อย่าเพิ่งไป ไปไหน อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใจเย็นดิ มึงบุกไปไหนก็ตายดิ บุกไปตรงๆเลยเหรอ
ฉันสร้างเครื่องสร้างเห็ดแล้ว
มันอยู่นี่ไง กลางโลกไปก่อน เพื่อน หมอมันบีบ หมอมันบีบ หมอมันบีบไอ้เหี้ย <laughs> สู้กันดิ สู้กันด้วยพลังวิเศษ ไปแล้ว กูข้ามน้ำ เอา ว้าว ชัยชนะ อันภูมิใจ ฉบับแรก อุ้ยทีมนี้พากูชนะ อ่ะ กดไลค์เลย กดให้หมด เฮ้ย เรา เราที่หนึ่งเลยดีกว่า โคตรถูกใจเลยอันนี้ ดีดี อันนี้ดีว่ะ อันนี้ดี <laughs> ภูมิใจมากเลยเวน โอเค ไอ้ตรงนี้ผมอาจจะไม่เล่นนะ ผมอาจจะไม่จริงจังมากขออภัยนะ เนื่องจากมันเป็นชุดผู้ชายอ่ะ เออ แต่ผมไม่ชอบชุดผู้ชายไง นะ ผมก็ไม่เอานะ ไม่เล่น <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับนะ กดรับ กดรับ อื้อหือ อะไรไม่รู้ กดมาก่อน พอแล้ว ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ subscribe แล้วนะครับ